สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Mcford Channel นะครับวันนี้มีรถมาให้ชมอีกแล้วนะครับกับรุ่นขายดีรุ่นยอดนิยมเลยตอนนี้นะครับกระบะนะครับ Open Cab นะครับ XL Plus นะครับค่าตัวจะอยู่ที่ 79,000 บาทนะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ6 สปีดนะต้องเรียกว่าเครื่องยนต์ 170 แรงม้า 405 แรงบิดนะครับวันนี้มาให้ชมสีขาวแต่งหล่อๆเลยนะครับก่อนจะรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม็กด้วยนะครับเราไม่รอช้านะครับเราไปรับชมกันเลยนะครับมีสีให้เลือกถูกใจลูกค้าแน่นอนนะครับ มาชมกันเลยนะครับกับ Open Cab XL Plus นะครับราคา 79,000 บาทนะครับสีขาวนะครับหล่อๆแบบนี้นะครับลูกค้าต้องเรียกว่า อันนี้แทบจะแต่งเดิมๆเลยนะครับแต่นะครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับจุดเปลี่ยนนะครับว่าลูกค้า มีเปลี่ยนแม็กและยางนะครับมาดู ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับกระจังหน้าเดิมๆจากโรงงานนะครับจะเป็นสีดำนะจะเป็นโลโก้ ตรงกลางนะครับเป็น FORD นะครับสีโครเมียมกับสีน้ำเงินนะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับจะแตกต่างจากรุ่นอื่นนะครับ ไฟหน้านะครับยังเป็นไฟหลอดนะครับเป็นไฟไฮโดรเจนนะครับไฮโดรเจนนะตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับไฟหรี่ไฟสูงไฟต่ำในโคมเดียวกันนะครับบางคนก็จะเรียกว่า C-clamp นะ ในรุ่นนี้นะครับไฟตัดหมอกจะยังไม่มีให้นะครับมาดูกันชนหน้ากันบ้างกันชนหน้านะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นฝากระโปรงแบบ aerodynamic นั่นเองนะครับ หรือบางคนจะเรียก power dome นะครับหล่อๆแบบนี้เลยนะครับอย่างที่บอกว่าตัวรถนะครับมีขนาด ขยายฐานล้ออีก 50 มิลลิเมตรนะครับทำให้รถดูกว้างนะครับและดูใหญ่ขึ้นนะครับมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นปีกนกอิสระแบบ 2 ชั้นนะครับมาพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะครับเป็นหน้า drift นะครับหลัง dump นะโช้คอัพเป็นโช้ค twin tube นะครับ มาดูแม็กและยางกันบ้าง หล่อเลยนะครับแม็กขอบ16นะครับเป็นของ Oasis นั่นเองนะครับจับคู่มากับยาง Hankook นะครับ ก็จะหล่อๆแบบนี้เลยแม็กให้ดูใกล้ๆนะครับลายยาง กับแม็กนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น 265 70 R16 นั่นเองนะครับแม็กขอบ16นะ แก้มข้างนะครับจะเป็นสีดำหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ กระจกมองข้างนะครับจะเป็นกระจกปรับมือธรรมดานะครับ เป็นสีดำนะโคมเป็นสีดำนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED เอ้ย ถูกแล้ว <laughs> ไฟเลี้ยวแบบ LED สีส้มนะครับ ฟิล์มเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ40 60 80นะครับกันศาสตร์ติดให้นะครับ บันไดนะครับ เป็นบันได Next Gen นะครับเดิมๆจากโรงงานเลยหล่อๆแบบนี้เลยนะครับมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังนะครับจะเป็นโช้คแบบโช้คไขว้นะครับตัวนี้นะระบบกันสะเทือนนะครับเป็นแหนบแบบแผ่นบาง4เส้นนะครับข้างบน3นะข้างล่าง1นะครับ บันไดข้างนะครับในรุ่นนี้จะยังไม่มีให้นะครับมาดูท้ายกระบะกันบ้าง ท้ายกระบะนะครับตัวนี้ก็จะเรียบๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับมาดูไฟเบรกก่อนไฟเบรกนะครับ ไฟท้ายนั่นเองนะไฟท้ายนะครับจะเป็นไฟหลอดหรือไฟไส้นะก็จะเป็นสีขาวนะครับตัดสีแดงหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟเบรกนะครับดวงที่3นะจะอยู่ตรงมือเปิดนะครับ โลโก้ฟอร์ดตัวนี้นะครับเราติดกล้องมองหลังให้ลูกค้าด้วยนะครับตัวนี้ก็ทำงาน sync กับหน้าจอด้านในนะครับ มีเส้นกะระยะให้นะครับ ตัวนี้ติดเพิ่มนะเดิมๆจะไม่มีนะครับปั๊มเรนเจอร์นะครับอันนี้สามารถติดตั้งอะคริลิกหรือสติกเกอร์ได้นะครับกันชนท้ายในรุ่นนี้จะยังไม่มีให้นะครับจะมีไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับและยางอะไหล่นะครับตัวนี้มีให้ด้วยนะครับ liner นะครับเราก็ใส่ให้ลูกค้าแล้วนะครับ ตัวนี้นะ หล่อเลยนะครับต้องบอกว่าการใช้งานของเขาดีมากๆเลยนะครับ การลอยขอบกระบะเนี่ยก็สามารถติดตั้งนะครับ roll bar นะครับหรือ sport bar เข้าไปได้ด้วยนะเขาเรียกว่า เพียงงัดออกมานะครับก็สามารถไขน็อตได้โดยที่ไม่ต้องเจาะนะครับตัวนี้นะก็เดี๋ยวเราก็เตรียมจะไปส่งมอบแล้วอันนี้แม่ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับรถที่เตรียมจะส่งมอบนะครับอันนี้ก็หล่อนะครับสีขาวหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Open Cab XL Plus เห็นไหมครับว่าคุ้มค่าคุ้มราคาและน่าใช้นะครับออปชันสามารถเพิ่มเติมแล้วก็แต่งได้ตลอดเวลานะครับลูกค้านะครับท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับรถลุยๆนะครับตอบโจทย์แน่นอนนะครับแล้วก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่มี plan นะครับจะใช้รถนะยังไงนะครับสอบถามแคมเปญและโปรโมชั่นเข้ามาได้นะครับจัดหนักจัดเต็มแน่นอนไม่ว่าจะเป็นทางด้านส่วนลดนะครับหรือว่าชุดแต่งหรือว่าจะเป็นทางด้านดอกเบี้ยนะครับทักกันเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับถูกใจลูกค้าทุกท่านแน่นอนครับยังไงแม็กฝาก Open Cab XL Plus คันนี้ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชมคันไหนรุ่นไหนติดตามคลิปนี้แม็กไปแล้วสวัสดีครับ